ฉันไม่ให้นายฆ่าฮิบิกิหรอก
อาคอ
บททดสอบจบลงแล้วแกไม่มีความจำเป็นต้องโผล่มาอีกแล้ว
จริงด้วยนะ พวกนายชนะบททดสอบของโพลาริสได้แล้ว ต่อจากนี้ไปฉันจะเริ่มต่อสู้ตามความตั้งใจของฉันบ้างละ
ความตั้งใจเหรอ ไม่นึกเลยว่าเซปเทนทริออนจะพูดคำนี้ออกมา
ความตั้งใจที่เกิดขึ้นในตัวฉันไม่ใช่สิ่งที่โพลาริสสร้างขึ้น เป็นความรู้สึกที่แปลกดีนะ
ฮะ
ฉันจะจัดการฆ่านายซะ และฝากความหวังไว้กับฮิบิกิ
เอ๊ะ ฝากความหวัง กับฉันเหรอ
อย่างงั้นเหรอ ก็เอาสิ เริ่มกันเลย เอาคอ
ยามาโตะ มนุษย์คนแรก ที่เป็นเพื่อนของฉัน
Devil Survivor 2 The Animation
目の前に映る問いにいつも曖昧で、その言葉で何かが変わるなんて思いもしなくて、わずかでも生まれた絆が望むなら、不完全な夢でも見失わないで。叫べ涙に濡れたこの声で、泣き払った君の肩抱く、迷い苦しんでも選んだこの世界は、君だけが掴むものだと、君だけが願えるものだと、呼ぶ声はもう絶やさないんだ。ずっと未来を光が追うまで。
บททดสอบของโพลาริส 7 วันแห่งการท้าทายพระเจ้าจบลงแล้ว โลกกำลังจะถูกสร้างขึ้นใหม่ ตามความตั้งใจของมนุษย์ที่รอดชีวิต ทางเลือกที่ถูกต้องมันคืออะไร ที่พวกเราต่อสู้มานี่เพราะต้องการอะไร มันเป็นการต่อสู้เพื่อได้อะไรมา
เซปเทนทริออนตัวที่7เสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรออะไรเนี่ยพวกเราไม่ได้รอดตายแล้วหรอกเหรอ
บททดสอบสำหรับมนุษย์จบลงแล้ว จากนี้ไป การเข้าพบโพลาริสกำลังจะเริ่ม
มันจะเป็นยังไงเหรอ
ถ้าเขารับฟังความตั้งใจของยามาโตะ กฎของโลกนี้จะถูกเขียนขึ้นใหม่ โลกแบบคุณธรรมนิยมจะเริ่มขึ้น
เราจะถูกบังคับเหรอ
โลกจะถูกเปลี่ยนให้เหมือนกับเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรกเนอะ
น่ากลัวจัง
ฉันไม่ได้ต้องการโลกแบบนั้นนะ
เพราะอย่างนั้นแหละถึงต้อง หยุด เขา
ฮิบิกิ
Last Day.
ยิ่งอยู่ใกล้หอคอยเท่าไหร่พลังนายก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เข้าใจละ นายตั้งใจล่อฉันมาที่นี่งั้นสินะ
ความเกี่ยวข้องระหว่างเราจะจบลงวันนี้ฉันจะสอนเรื่องความตายให้เป็นอย่างสุดท้าย
ฉันสนใจเรื่องนั้นมากๆเลยล่ะ แต่น่าเสียดายจังที่คงไม่มีโอกาสได้ฟัง เพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังจะลงมือฆ่านายแล้วนี่นะ
หลังจากนั้นก็จะฝากความหวังไว้กับฮิบิกิอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ตั้งใจอย่างนั้น แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะมีความคิดแบบนั้น ประหลาดจริงๆ
มนุษย์ผู้เจิดจรัส เหรอ
ใช่ การได้พบกับเขาทำให้ฉันเปลี่ยนไป ฉันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของระบบแล้วเป็นครั้งแรกที่ฉันกลายเป็นคนคนหนึ่ง ใจของฉันกำลังสั่นไหวกับอนาคตที่คาดเดาไม่ได้ ตื่นเต้นมากเลย
แกแค่หลอนไปเองหรือไม่ก็คงเป็นเพราะว่าแกพังแล้ว
อย่างนั้นเหรอ แต่ยามาโตะเองก็สนใจฮิบิกิมาตลอดนี่นะ นายก็พังแล้วเหมือนกันเหรอ
ทั้งความตั้งใจและเป้าหมายของฉันทุกอย่างยังเหมือนเดิมเจ้านั่นเป็นแค่เครื่องมือเพื่อทำให้แผนฉันสำเร็จ เท่านั้นล่ะ
งั้นเองเหรอ นายพูดเหมือนกับที่โพลาริสพูดเลยนะ
เอาคอ แกน่ะเป็นแค่ระบบ หยุดทำสิ่งที่เหมือนคิดได้แล้ว
อ๋อ
ถ้าเชื่อฟังฉันฉันจะพาแกไปยังอนาคตแห่งใหม่
ยามาโตะ อนาคตในความคิดนายเป็นโลกที่ปิดกั้นทางเลือก ฉันไม่ดีใจหรอก
คลิปใบหน้ายามสิ้นชีพของเพื่อนคุณมาแล้วครับ
งั้นเหรอ
เอาแล้วนะเอาคอ ฉันนี่แหละจะเป็นคนฆ่าแกเอง
คลิปใบหน้าของยามาโตะกับอาคอ
ใครคนหนึ่งจะเป็นไปตามในคลิปสินะ
ไปตอนนี้ก็มีแต่จะถูกฆ่าเท่านั้นแหละกับสัตว์ประหลาดอย่างเจ้าพวกนั้นน่ะนายจะไปทำอะไรได้เล่า
ฉันสัญญาไว้แล้ว ว่าฉันจะเป็นคนหยุดยามาโตะเอง ฉันสัญญากับเขาไว้
สัญญาแบบนั้นมัน
มันเป็นสิ่งเดียวที่ ฉันกับยามาโตะ แลกเปลี่ยนกันในฐานะมนุษย์ ว่าถ้าฉันไม่เห็นด้วยกับเขาก็ตัดสินโทษเลย
อ๋อคุณมาโคโตะ
ฮะ
ฉันจะ ไปช่วยผบ.ต่อสู้
เอ๊ะแต่ว่าจะช่วยไหวได้ยังไงล่ะครับ
ชิจิมะคุงนิตาคุงคุเซคุง ฉันทำให้พวกเธอต้องพบกับความทรงจำที่เจ็บปวด และรู้ดีว่าทำยังไงก็ชดใช้ให้ไม่ได้
มันไม่ใช่ความผิดของคุณสักหน่อย คุณมาโคโตะแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นเอง ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่า
ใช่แล้วล่ะ มันถูกต้องหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้ แต่ว่า ไม่ว่าตัวฉันจะเป็นยังไง ก็จะติดตามผบ.ต่อไป ฉันตั้งใจเอาไว้อย่างนั้น
คุณชอบเขาเหรอคะ
อย่าพูดอะไรโง่เง่าแบบนั้นได้ไหม
อืม
ฉันหมดสิ้นความหวังกับโลกนี้มานานแล้ว หลังจากที่ชีวิตนักกีฬาทีมชาติของฉันต้องจบลงเพราะการบาดเจ็บ โลกก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และในเวลานั้นผบ.ก็ได้มอบเส้นทางใหม่ให้กับฉัน แม้ว่าการมีชีวิตเพื่อเป้าหมายของเขา อาจจะเป็นแค่ข้ออ้างในการหนีปัญหาของฉันก็ตาม แต่ถ้ามีอนาคตในแบบที่เขาปรารถนา ฉันก็อยากจะทำให้มันเป็นจริง ก็แค่นั้นแหละ
คุณไม่สงสัยในอนาคตที่ยามาโตะคิดเลยเหรอครับ
ฉันเป็นมนุษย์ที่สิ้นหวังกับอนาคตไปแล้ว เพราะงั้นโฮซุอินจึงได้รับฉันเข้ามา ฉันไม่สนใจเรื่องอนาคตมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
แต่ว่าแบบนั้นก็เหมือนกับเลิกคิดแล้วโยนทุกอย่างให้คนอื่นสิครับ
ฮิบิกิคุงพูดเกินไปแล้วนะ
นั่นสินะ
อ่ะ
ฉันมันทำได้เพียงแค่เกาะติดกับความหวังของคนอื่นเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ
ยามาโตะคือความหวังงั้นเหรอครับ
สำหรับฉันนะ
อ๋อ
ยังอีกเหรอพาลัสอาเทนา
อ๋อ
อ๋อ
คลิปใบหน้ายามสิ้นชีพของเพื่อนคุณมาแล้วครับ
อ๋อ
ฮะ
คุณมาโคโตะ
เราหลีกเลี่ยงความตายจากคลิปนั้นได้ เธอเคยพูดแบบนั้นมาตลอดไม่ใช่หรือไง
ไปโดยไม่มีแผนมันเสี่ยงนะครับ
นั่นสินะ แต่ฉันก็พร้อมจะทิ้งชีวิตมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ถ้าเป็นการทิ้งชีวิตเพื่อเขาฉันไม่เสียดาย
วิธีแบบนั้นมันผิดนะครับ
ก็เธอเป็นคนฉลาดนี่ เพราะอย่างนั้นคงจะไม่เข้าใจหรอก นี่คือคำขอสุดท้ายจากฉัน ฝากผบ.ด้วยนะ
คุณมาโคโตะ เล่นพูดแบบนั้นมัน ขี้โกงนี่นา
ยามาโตะ ถึงจะใช้พลังของชีพจรมังกรได้แต่ร่างกายของมนุษย์ก็มีขีดจำกัดสินะ
ได้เวลาแล้ว ปีศาจฟื้นฟูเสร็จแล้วเซเบรัส ทำให้เจ้านั่นหุบปากทีสิ
วิเศษไปเลยยามาโตะ นี่สิถึงจะสมกับเป็นมนุษย์คนแรกที่ฉันเลือกนะ
เซเบรัส
ไม่มีปีศาจที่เรียกออกมาได้ในทันทีแล้วสินะ
ระบบที่แกสร้างขึ้นมาน่ะ มันจะประเมินความสามารถของผู้ใช้และทำให้สามารถอัญเชิญปีศาจออกมาได้ใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วล่ะยิ่งมนุษย์คนนั้นพัฒนาเท่าไหร่ก็จะเรียกปีศาจที่ทรงพลังออกมาได้มากขึ้นเท่านั้น จริงสิ ถ้าเป็นนายตอนนี้ที่ล้มเบเนสนาสไปแล้ว
ฉันจะขอใช้แล้วนะ
ไม่ให้ใช้หรอก เสียใจด้วยนะแต่เกมระหว่างเราจบแล้วล่ะ
พอบอ คุณคือคุณค่าในการ มีชีวิตของฉัน ขอบคุณค่ะ
มาโคโตะ ใหญ่โง่เอ้ย
ขอบคุณงั้นเหรอ สำหรับเธอแล้วนายก็คือความหวังอย่างนั้นสินะ
เอาขอ
อ๋อ
เนบิรัส ซาโอกอนเกน
<laughs> สงสัยแบบนี้ฉันจะเสียเปรียบซะแล้ว ฉันไม่ได้สนุกกับยามาโตะแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ
สนุกเหรอแต่ฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นกับแกเลยแม้แต่ครั้งเดียว
พูดจริงเหรอเป็นคำพูดที่ทำให้ฉันเสียใจที่สุดเลย
เพราะแกบอกว่าตัวเองเป็นผู้เฝ้ามองอารยธรรมของมนุษย์ฉันถึงได้เล่นด้วยเท่านั้นแหละ
งั้นเหรอ นายช่วยเป็นเพื่อนเล่นกับฉันเหรอเนี่ย ขอบใจนะ
ขอถามเป็นอย่างสุดท้าย ทำไมแกถึงต้องมาเฝ้ามองฉันด้วย
เพราะว่าฉันสนใจนายนะสิ ตอนนายเด็กๆฉันคิดว่านายคือมนุษย์ผู้เจิดจรัส
แต่ว่าฉันก็ไม่ใช่มนุษย์ผู้เจิดจรัสอย่างที่แกพูดถึงนี่
ยามาโตะ ทางที่นายกำลังจะเดินต่อไปนะ มันมืดมิดนะ
ก็คงอย่างนั้นละมั้ง
แล้วจะไม่ลองคิดทบทวนใหม่สักนิดเลยเหรอ
ไม่จำเป็นต้องล้มเลิกความคิด นับตั้งแต่ที่ฉันเกิดมาโลกนี้มันก็เน่าเฟะอยู่แล้ว แต่พวกไร้ความสามารถทำเป็นไม่เห็นสังคมมนุษย์มันเกินเยียวยาแล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องมีใครสักคนที่เปลี่ยนมัน และฉันก็เป็นคนเดียวที่สามารถทำแบบนั้นได้
การฝืนเปลี่ยนด้วยกำลังมันต้องแลกกับการสูญเสียนะ
ช่างมันสิบอกแล้วไงว่าฉันแบกรับบาปนั้นไว้แล้ว
ยามาโตะ ทำไมต้องให้ร่างเล็กๆแบบนั้น แบกรับทุกอย่างเอาไว้ด้วยล่ะ หัวใจของมนุษย์นะ ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการนั้นนะ
พูดมากนะ
นายเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่เหนือกว่าคนธรรมดา การที่นายแตกต่างจากเด็กทั่วไป ทำให้นายผูกมัดตัวเองไว้กับภาระในฐานะผู้อยู่เหนือคนอื่น เพราะอย่างนั้นฉันถึงได้สนใจ และรู้สึกชอบนายขึ้นมาไงล่ะ
หุบปากเถอะ ฉันเป็นฝ่ายชนะแล้ว
นั่นสินะ แต่ว่าถ้าฉันไม่หยุดนาย นายจะต้องฆ่าฮิบิกิแน่ๆ
ฮะเฮ้ย นี่แก
ขอโทษนะยามาโตะ ที่แท้ฉันคือผู้ที่ทำให้นายพังสินะ
ฮะ พูดเรื่องอะไรอ่ะ
คนที่ทำให้โฮซึอินกลายเป็นแบบนั้นก็คือฉันเอง ฉันคิดว่าการมาพบนายจะเป็นผลดี แต่สุดท้ายกลายเป็นทำให้นายต้องทุกข์ทรมาน ยามาโตะ ช่วงที่เราได้อยู่ด้วยกันน่ะมันสนุกมากเลยนะ
งั้นเหรอ ดีใจกับเรื่องแบบนี้ด้วยเหมือนกับเด็กเลยแล้วฉันจะเล่นด้วยอีกก็ได้
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ ฉันคงจะคิดมาตลอดเลยว่าหากอยู่กับนายฉันต้องได้พบอนาคตที่แสนวิเศษ ยามาโตะ หวังว่าในโลกใหม่พวกเราจะ
เอาคอ แกคิดจะตายพร้อมกับฉันเหรอเฮ้ย เฮ้ย
ยามาโตะ
เฮ้ย
ยามาโตะ
เฮ้ย
อาคอ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ลาก่อน
อย่านะ อาคอ ยามาโตะ นี่เหรอบททดสอบ มัน มากเกินพอแล้ว ทีนี้พอใจหรือยังล่ะ พอลาริส
นายมาเพื่อหยุดฉันอย่างนั้นเหรอฮิบิกิ
ฮะ ยามาโตะ แล้วอาคอล่ะ คุณมาโคโตะล่ะ
เจ้าพวกนั้นมันโง่เง่า
ฮะ ตายแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ฉันนี่แหละเป็นคนฆ่า
บนเส้นทางที่นายเลือก มันจำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว มันเริ่มขึ้นแล้วล่ะการเปลี่ยนแปลงน่ะ
โลกกำลังพินาศเหรอ
มันจะถูกสร้างขึ้นใหม่และเขียนขึ้นใหม่ในเวลาเพียงอึดใจเดียว ประตูกำลังจะปรากฏแล้ว
เทอร์มินอลเคลื่อนย้าย
ถึงเวลาเลือกแล้ว ฉันจะไปพบกับโพลาริสแล้วนะ
ยามาโตะ
เพราะมีพวกนายช่วยฉันถึงสามารถกำจัดศัตรูได้จนหมดขอบใจมาก
จงใจทำให้หลุดจากการควบคุมเหรอ
หากนายอยากจะหยุดฉันจริงๆแล้วก็ตามมาสิ ถ้ามีพลังมากพอจะล้มเจ้าพวกนั้นน่ะนะ
ยามาโตะ
ท่าทางร่างกายจะถึงขีดจำกัดแล้ว มันช่วยป้องกันให้เหรอ ลาก่อนนะ คุเซฮิบิกิ
นี่ เฮ้ย
เฮ้ โฮ
ฮิบิกิ
ฮิบิกิคุง
เดจิคุนิตะ
ฮิบิกินี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ตอนนี้เน่ะยามาโตะไปหาโพลาริสแล้ว
เอ๊ะ
เอ๊ะ
งั้นแล้วคุณเอาคอล่ะ ฮะ ไม่จริง
หมอนั่นเป็นเซปเทนทริออนไม่ใช่เหรอ
พลังของยามาโตะแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยนะสิ
ยังไงก็ไม่เอาหรอก คนที่เหมือนสัตว์ประหลาดแบบนั้นฉันเชื่อฟังไม่ลง
สัตว์ประหลาดเหรอ อ๋อ
ลึก
ฮิบิกิตรงนี้พวกท่านจะหาทางจัดการเอง
เอ๊ะ
ใช่ไหมคุณนิตะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะพวกฉันเองก็รอดจากช่วงเวลา7 วันนี้มาได้พวกฉันเก่งนะ
ฉันทิ้งพวกเธอไม่ได้ระหว่างที่โลกกำลังถูกเปลี่ยนมันจะเกิดอันตรายแบบไหนบ้างก็ไม่รู้ พวกเราต้องอยู่ด้วยกันสิ
<laughs> ที่จริงฉันก็อยากจะไปด้วยนะแต่ว่าแบบนี้คงจะไปไม่ได้หรอกอีกอย่างระดับพวกฉันก็หยุดหมอนั่นไม่ได้ด้วย
ฮิบิกิคุง7 วันที่พวกเราต่อสู้มา ไม่สูญเปล่าจริงๆนะ เพราะว่าสุดท้ายฮิบิกิคุงก็ยังมีชีวิตอยู่
ไปสิฮิบิกิ นายคือความหวังของพวกเราทุกคนนะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย เฮ้ย ฮะ
ฮะ
ไดจิคุณนิตา
อย่ามานะฮิบิกิ
ขอร้องละไปเถอะ มันต้อง กลายเป็นโลกอย่างที่ฮิบิกิคุงหวังแน่แบบนั้นแหละดีแล้วนะ
ใช่ ฮิบิกิน่าเป็นคนฉลาดไม่เหมือนกับฉันต้องไปเป็นไรแน่ เอ๊ะ คนชื่อฮิบิกินี่เป็นใครนะรู้สึกเหมือน ความทรงจำค่อยๆหายไป
มันจะหายไปหมดทุกอย่าง
แต่ว่า จำได้อย่างนึง ฉันจำได้ว่าเจ้าหมอนั่นเป็นเพื่อนของฉัน แต่ว่าทำไมพวกเราถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ เอ๊ะ แล้วฉันเป็นใครกันนะ ทำไมมันรู้สึกกังวลใจสุดๆเลยล่ะเนี่ย
ยามาโตะ
ฮิบิกิ
ทั้งคุณนิตะ และเดจิหายไปแล้ว ตอนนี้ โลกเหลือแค่นายกับฉันสองคนเท่านั้น
อย่างนี้นี่เอง ถึงว่าทำไมไปไม่ถึงที่อยู่ของโพลาริสสักที ท่าทาง ฉันคงต้องตัดสินกับนายก่อนถึงจะได้รับอนุญาตให้เข้าพบได้ พวกเราถูกกำหนดให้ทำอย่างนั้น
ยามาโตะ ฉันจะทำตามสัญญานะ
สัญญาอย่างนั้นเหรอ
ฉันจะจัดการนาย แล้วไปเข้าพบโพลาริสเอง
ท่าทางจะไม่ลังเลแล้วสินะ ดีมากแบบนั้นละดี ฮิบิกิ เซอร์เบรัส
เบียโก
Just believe it far away 生きるために It's only one We gotta choose this all the way Yeah, yeah, yeah. Just believe it far away 生きるために It's only one Can you try the destiny? No!